คุณผู้ชมเปิดมานาทีแรกก็ต้องร้องอึ้งเมื่อวอลเลย์บอลสาวไทย U16 เกือบแพ้สาวฟิลิปปินส์แบบไม่ทันตั้งตัว ชนะแบบหืดจับ 3-2 เซต ทั้งที่ตบเปอร์เซ็นต์ดีกว่า แต่กลับถูกบล็อกซะกระจุยเลย เนี่ยคือสัญญาณกระแสเพื่อนบ้านมาแรงที่พัฒนาขึ้นเร็วมาก และนาทีนี้ชะตากรรมตั๋วใบสุดท้ายที่จะไปชิงแชมป์โลกกำลังอยู่ในมือน้องๆ ติดตามเลยเพราะคลิปนี้เราจะมาวิเคราะห์กันว่าทำไมสถิติมันถึงสวนทางกับผลเกม และไทยจะแก้เกมรับบล็อกที่ยังเป็นจุดอ่อนก่อนดวลเดือดรอบชิงแชมป์อันดับ 5 ได้ไหมคำตอบทั้งหมดอยู่ที่นี่แล้ว 168 Comment Channel ค่ะ คุณผู้ชมคะก่อนจะไปคุยกันถึงแมตช์ของน้องๆ อย่างละเอียดยิบเลยนะคะ ขอกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม 168 Comment Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อ่ะแม่เปิดมาก็อึ้งเลยนะ ทีมสาวไทย U16 เกือบเอาตัวไม่รอดอ่ะ กับสาวฟิลิปปินส์ในศึกเอเชีย เรียกว่าชนะกันแบบหืดจับเลย 3-2 เซต แต่ที่น่าตกใจกว่าชัยชนะนั้นนะ ก็คือทำไมทีมที่ตบได้เปอร์เซ็นต์สูงกว่า 38% เทียบกับ 27% เนี่ยกลับเล่นแบบกดดันจนเกือบแพ้ แอดมินบอกเลยว่าเกมนี้มันเหมือนกับกระจกสะท้อนพัฒนาการของวอลเลย์บอลเอเชียที่กำลังเปลี่ยนไปค่ะ ฟิลิปปินส์ที่เคยตามหลังเราตอนนี้โอ้โห บล็อกเราฉลุย 15 ครั้ง ขณะที่ญี่ปุ่นไต้หวันเนี่ยเล่นกันแบบระดับเทพ speed บอลงี้โอ้โหเร็วเหมือนชุดใหญ่เลยนะและวันนี้ชะตากรรมตั๋วใบสุดท้ายไปชิงแชมป์โลกกำลังอยู่ในมือน้องๆ สาวไทยของเราเจอกับอุซเบกิสถาน ฟิลิปปินส์เจอกับฮ่องกง ถ้าทั้งคู่ชนะเนี่ยวันเสาร์นี้เราจะได้เห็น rematch แห่งการชำระแค้น คุณผู้ชมคิดว่าการที่ทีมอื่นในเอเชียพัฒนาขึ้นเร็วแบบนี้ มันเป็นโอกาสหรือว่าภัยคุกคามต่อวอลเลย์บอลไทย คอมเมนต์มาคุยกันเลยค่ะ แต่คุณผู้ชมภายใต้ชัยชนะที่เรียกว่าหวานขม มันมี3ปัญหาสำคัญในมุมมองแอดมินว่ายังแก้ไม่ได้ค่ะ 1. จิตใจนักกีฬาที่ยังเปราะบาง ทำไมน้องๆถึงเล่นแบบกดดันตัวเองจนรวนน่ะ ทั้งที่เรียกว่า skill ฝีมือนั้นใกล้เคียงกันจนกลายเป็นว่ากดดันทำให้ไทยเนี่ยทำคะแนนพลาดไปเองถึง 28 ครั้ง 2. เกมบล็อกตบหนีบล็อกที่ยังเป็นจุดอ่อน ต้องบอกเลยนะว่าทีมของฟิลิปปินส์เนี่ยค่ะตัวเขาไม่ได้สูง แต่เขาเนี่ยบล็อกเราได้ 15 ลูกอ่ะ อันนี้ไม่ใช่เรื่องความสูงนะคะ แต่มันเป็นเทคนิคและการอ่านเกม 3. พัฒนาการแตกต่างชัดเจนในเอเชีย คุณผู้ชมพูดถึงญี่ปุ่น ไต้หวัน โอ้โห สปีดบอลเนี่ยเร็วระดับ VNL แล้วนะ ขณะที่บอลของเราเนี่ยค่ะยังช้ากว่าเขา ถ้าปล่อยไปแบบนี้อีก 2-3 ปีข้างหน้า เราจะตามเขาทันหรือเปล่าอ่ะ แอดมินถามจริงๆเลยนะ คุณผู้ชมคิดว่าปัญหาหลักของวอลเลย์บอลเยาวชนไทยของเราเนี่ยอยู่ที่การฝึกซ้อม จิตใจหรือว่าระบบการพัฒนาที่ล้าหลังอ่ะ ปัญหาจากจุดนี้จริงหรือเปล่า คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมานะคะ แบ่งปันไอเดียถกเถียงวิเคราะห์กันได้เลย เพราะว่าการที่เราพูดกันแบบนี้มันคือจุดเริ่มต้นของการพัฒนาค่ะ และแล้วจุดพลิกผันที่ทุกคนลุ้นกันตัวเกร็งกันอีกแล้ว คุณผู้ชม การแข่งเพื่อตั๋วไปชิลี นี่คือจุดเปลี่ยนของวอลเลย์บอลเยาวชนไทย ที่เรากำลังลุ้นกันเกมต่อเกม นาทีนี้เกมกับอุซเบกิสถานกำลังจะเป็นบทพิสูจน์ว่าน้องๆจะลุกขึ้นจากความผิดพลาดเมื่อวานได้ไหม จิตใจนักสู้ที่เคยเปราะบางจะแข็งแกร่งพอไหม และที่สำคัญเราจะเห็นการปรับตัวของทีมภายใน 24 ชั่วโมงหรือไม่ แต่เดี๋ยวก่อน แอดมินมีข้อมูลที่เด็ดที่มาฝากคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมต้องรู้ย้ำอีกทีนะคะ คืออุซเบกิสถานเนี่ยเขาไม่ใช่ทีมอ่อนเลยนะ เพราะว่าพวกเธอเพิ่งดวลมาแบบสูสีกับทีมระดับท็อปของสาย E นั่นหมายความว่าแมตช์ที่เราจะเจอกับเขาเนี่ยมันคือการทดสอบที่แท้จริงเลยค่ะ ถ้าวันนี้ไทยชนะไม่ใช่แค่ได้ชิงอันดับ 5 แต่คือการพิสูจน์ว่าเด็กไทยได้เรียนรู้จากความผิดพลาดได้ และถ้าฟิลิปปินส์ก็ชนะด้วย โอ้โหคุณผู้ชม เสาร์นี้เราจะได้เห็นรีแมตช์แห่งศักดิ์ศรีที่ทั้งสองทีมต่างต้องล้างตากัน คุณผู้ชม แอดมินบอกเลยนะว่าตอนนี้คือโมเมนต์แห่งประวัติศาสตร์ เพราะไม่ว่าผลจะออกมาแบบไหน จากจุดนี้ไปวงการวอลเลย์บอลเยาวชนไทยจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกแล้ว เรากำลังเห็นการเกิดของดาวรุ่ง การพัฒนาที่เร่งเร็ว และการเปลี่ยนหรือย้ายอาณาจักรแผนที่แห่งเจ้าอาเซียนของวอลเลย์บอลเอเชีย แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ คิดว่าไทยจะไปทิศทางไหน ไปชิลีด้วยความมั่นใจของเรา หรือต้องกลับมาปรับตัวกันใหม่ คอมเมนต์มาคุยกันก่อนเริ่มเกมกันเลย เพราะนาทีนี้ทุกความเห็นมีค่าทุกการลุ้นสร้างแรงบันดาลใจ และแล้วหลังจากการดวลที่ดุเดือดผลลัพธ์ก็ออกมาให้เห็นกันแล้วนะคะ คุณผู้ชมหลังจากจุดเปลี่ยนที่เราเนี่ยลุ้นกันแบบใจหายใจคว่ำตอนนี้ภาพมันชัดแล้วอะว่าไทยกับฟิลิปปินส์ต่างก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงอันดับ 5 อย่างสวยงามค่ะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังเกมมันน่าสนใจไม่แพ้กันเลย แอดมินมาบอกคุณผู้ชมค่ะ นั่นก็คือสถิติของสาวไทยเราค่ะ เริ่มจากสถิติการเสิร์ฟเอสของไทย ในเกมนี้อยู่ที่ 12% มันสูงขึ้นจากแมตช์ก่อนหน้านี้อย่างชัดเจน เปอร์เซ็นต์การตบสำเร็จดีขึ้นถึง 41% จากเดิม 38% และที่สำคัญจำนวนบล็อกทีมของคู่แข่งลดลงเหลือแค่ 6 ครั้งจากเดิม 15 ครั้ง แอดมินวิเคราะห์ให้ฟังเลยนะ นี่คือชัยชนะด้วยการแสดงให้เห็นในการปรับตัวของน้องๆ ภายใน 24 ชั่วโมง การที่สถิติทุกด้านเนี่ยมันดีขึ้นอย่างชัดเจนแบบนี้ ชี้ให้เห็นเลยค่ะว่า ทั้งโค้ชและก็นักกีฬาเนี่ยได้เรียนรู้จากความผิดพลาดได้จริงๆ และที่น่าชื่นชมก็คือเกมรับของเราที่ดูมั่นคงขึ้นเห็นชัดเจนเลย การเคลื่อนที่เอ่ย การบล็อกที่เร็วขึ้นเอ่ย การเลือกตบที่ฉลาดขึ้นเอ่ย ทั้งหมดเนี่ยมันคือพัฒนาการที่วัดผลได้ภายในเวลาอันสั้นค่ะ แต่คุณผู้ชมเรื่องยังไม่จบอ่ะ เพราะรอบชิงอันดับ 5 ที่กำลังจะมาถึง มันคือการลุ้นตั๋วไปชิลี และคือการพิสูจน์ว่าใครพัฒนาได้เร็วกว่ากันระหว่างสาวไทยกับสาวฟิลิปปินส์ค่ะ คุณผู้ชมล่ะ มองว่าจากสถิติที่เปลี่ยนไปของเราเนี่ย ไทยมีโอกาสชนะฟิลิปปินส์ในรอบชิงมากน้อยแค่ไหน หรือฟิลิปปินส์เองเขาก็ปรับกลยุทธ์ใหม่เช่นกันคะ คอมเมนต์มาคุยกันให้เต็มที่เลย เพราะว่าการวิเคราะห์แบบนี้ มันคือสิ่งที่ทำให้เรานั้นพัฒนาก้าวไปด้วยกันค่ะ คุณผู้ชมจากเกมสูสีที่ไทยแสดงให้เห็นว่าการล้มแล้วลุกใหม่สำคัญกว่าชัยชนะครั้งเดียว แต่บทเรียนที่ว่าด้วยความยืดหยุ่นทางจิตใจที่นักกีฬาทุกรุ่นต้องมีนี่แหละ และตอนนี้แอดมินขอชวนทุกคนร่วมทายผลกัน คุณผู้ชมคิดว่าวันเสาร์นี้ทีมชาติไทยของเราจะชนะฟิลิปปินส์กี่เปอร์เซ็นต์ คอมเมนต์เป็นตัวเลขนะ บวกกำลังใจให้กับน้องๆ ใต้คลิปนี้กันเยอะๆเลยแอดมินขออย่าต่ำกว่า 168 คอมเมนต์ได้ไหมคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อ่ะกดติดตามกดกระดิ่งช่อง 168 Comment Channel ไว้นะคะ เพราะว่าสัปดาห์หน้า แอดมินจะมาวิเคราะห์ 10 ข้อได้เปรียบของวอลเลย์บอลสาวไทยในศึกชิงแชมป์โลกอย่างละเอียดยิบเลย โอ้เดี๋ยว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 เร็วไปเร็วไป เอาให้ได้ไปก่อนนะอันนา อ่ะและสำหรับใครนะคะที่อยากฟังแบบละเอียดยิบเลยเนี่ยแอดมินสรุปทุกสถิติ แล้วก็บทวิเคราะห์ไว้ในพอดแคสต์แล้วค่ะ กดฟังได้ผ่านลิงก์ในdescription นี้ด้านล่างเลยนะคะ สุดท้ายนี้ไม่ว่าเปอร์เซ็นต์จะเป็นเท่าไหร่ แอดมินขอเป็นกำลังใจให้ 100%เลย ลุ้นไปด้วยกันนะคะ คุณผู้ชม สวัสดีค่ะ